ผมคิดว่าการทำร้านอาหารเนี่ยมีจุดเด่นแลนด์มาร์คให้คนสะดุดตาก่อน มี story ในการสื่อสารสะดุดใจของแปลก signature อร่อยที่สะดุดปาก จุดเด่นของเราคือวัตถุดิบที่สด ซื้อจากเครือข่ายประมงพื้นบ้าน ผมใช้อาหารของคนมีบุญปราศจากการเพาะปลูกและการเพาะเลี้ยงให้เป็นระบบธรรมชาติ วัตถุดิบเนี่ยเราได้ช่วยเหลือชุมชนด้วย กินแล้วมันอาจจะมีรสเผ็ดรสจัดดับร้อนด้วยเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็ใช้ยี่ห้อเดียวเลยเป๊ปซี่ดีสุดยี่ห้ออื่นเลยก็ไม่ได้ใช้ สวัสดีครับผมปัญญาโตกทองเจ้าของร้านอาหารข้าวใหม่ปลามัน เริ่มต้นคือผมเป็นเกษตรกรเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเลี้ยงปลาแต่พอมายุคนี้ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมันเสื่อมโทรมก็ทำให้ตัวเองไปเป็นวิทยากรบรรยายให้กับหน่วยงานต่างๆก็ทำให้คนมาดูงานที่ตำบลเราเนี่ยเยอะเราก็ให้ชาวบ้านทำกับข้าวให้คณะที่มาดูงานเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนี้ทำอาหารอร่อยก็มาเป็นร้านอาหารข้าวใหม่ปลามัน 6-7 ปีแล้ว จุดเด่นของเราคือวัตถุดิบที่สดซื้อจากเครือข่ายประมงพื้นบ้านผมใช้อาหารของคนมีบุญปราศจากการเพาะปลูกและการเพาะเลี้ยงให้เป็นระบบธรรมชาติวัตถุดิบเนี่ยเราได้ช่วยเหลือชุมชนด้วย ช่วงแรกเปิดมาก็ปังเลยลูกชายเขาสื่อสารได้ดีใช้ความรู้ใหม่ในการสื่อสารผมใช้ความรู้เก่าในการเล่า story คนก็จะติดตามพอเราเปิดปุ๊บคนก็เข้ามาเลยครึ่งวันขายได้ 7-8 หมื่น เราต้องใช้ธุรกิจวิถีธรรมนำวิถีทุนทำธุรกิจมีกำไรต้องใส่ใจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนเรียกว่าวิสัยธรรมนำวิสัยทัศน์ ปลาทูซาเตียนเราต้มด้วยอ้อยสับปะรดปอกหวานๆฉ่ำมันจะนิ่มไปเลยสามรสเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็ม ปูทะเลไข่ใบชะครามปูทะเลธรรมชาติไข่แน่นๆเลยมาแกงกับชะครามเป็นพืชชายเลนริมบ่อวังกุ้งที่เลี้ยงปูเลี้ยงปลานั่นแหละก็เอามาแกง แล้วเราใช้ปลาสลิดที่เราเลี้ยงที่ตำบลแพรกหนำแดงนี่เป็นปลาสลิดเค็มแล้วเราก็เอาก้างออกเหลือแต่เนื้อเขาจะมีข้าวผัดปูข้าวผัดไข่ข้าวผัดปลาสลิดผัดกันเชียงปู หนามพุ่งดอเนี่ยถ้าร้านอาหารเนี่ยน่าจะมีร้านแรกและร้านเดียวในโลกเอาลงไปผัดไข่เอาไปแกงส้มมันเป็นสมุนไพรแก้ผดผื่นคันต่อมเหลืองเสียเป็นของแปลก signature ที่หาทานที่อื่นไม่ได้ ถ้าใครเคยมาแล้วก็จะมาประจำแล้วว่าด้วยบรรยากาศและรสชาติอาหารถูกสุด150 บาทมา 2-3 คนก็ยังอยู่หลักร้อย ที่นี่ไม่มีหมูเป็ดไก่กินอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลากินแล้วมันอาจจะมีรสเผ็ดรสจัดดับร้อนด้วยเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันสดชื่นขึ้น แต่ที่นี่ก็จะไม่ร้อนมากเพราะเราไปอาคารไม้ไผ่ถ้าจัดหน่อยก็ดื่มเป๊ปซี่เย็นชื่นใจ ถนนพระราม2กม77เอาออกจากกรุงเทพเลี้ยวซ้ายเข้ามา500 เมตรเปิด 10 โมงนะครับครัวเราจะปิด 2 ทุ่มครึ่งจะนั่งทานได้ถึง 3 ทุ่ม 3 ทุ่มเศษเปิดบริการทุกวันขอฝากร้านข้าวใหม่ปลามันไว้ในหัวใจด้วยนะครับ